คาถาบูชาหลวงพ่อกวย ชุตินทโรครับท่านผู้ฟัง บทบูชาครูใช้เมื่อจะเริ่มเรียนพระคาถาต่างๆ ตมัตถัง ปกาเสนโต สัทธาอาหะ อิมะอะวิตะอุอะมิมะสะนะโม วิธีปฏิบัติ หากจะเรียนพระคาถาของหลวงพ่อทุกบท ให้แต่งขันห้า ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ ธูปห้าคู่ จุดเทียนหนึ่งคู่ ธูปสามดอก บูชาพระรัตนตรัยก่อน แล้วยกขันห้าขึ้นเหนือศีรษะ ทำจิตให้สงบ นึกถึงหลวงพ่อ และน้อมถวายขันห้าแด่หลวงพ่อ เพื่อขออนุญาตเรียนวิชา แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ สวดพระคาถานี้อีกสามจบทุกครั้ง ก่อนจะเรียนพระคาถาของหลวงพ่อทุกบท พระคาถาบูชาหลวงพ่อ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ อิติสุระหัง สุขโตชุตินทโรหลวงพ่อกวย นามเต อาจาริเยเม นะโมพุทธายะ นะชาลีติ นะสิวังพรหมมา มะอะอุ รวมสุดยอดพระคาถาหลวงพ่อกวยชุตินทโร บทที่หนึ่ง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปีติอิ สรรพคุณเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อสำเร็จและมั่นใจมาก เป็นยันที่ใช้ปลุกเสกพระและเครื่องรางต่างๆ และปรากฏอยู่หลังเหรียญรุ่นแรก เพื่อคุ้มครองและช่วยเสริมดวงชะตาราศี บทที่สอง พระคาถานโมตาบอด นะตันโตนะโมตันติ ตันติตันโตนะโมตันตัน สรรพคุณเป็นพระคาถาส่งเสริมด้านแคล้วคลาดกำบังสูงยิ่ง หลวงพ่อกวยมักใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคล บทที่สาม พระคาถาจินดามณี หรือมนจินดา จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สมณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อาคัจเฉยหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิสันตัสสะนะมามิหัง สัพเพชนาพหุชนามหาจินดา เอหิพุทธังปิยินทรียัง เทวามนุสสานัง ปิโยนาคสุปันนานัง ปิยินทรียังนะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทถีเสนหา เรามาสรุปทั้งความหมายและวิธีนำไปใช้ของแต่ละบทแบบเข้าใจง่าย เพื่อให้คุณนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และเกิดสิริมงคลสูงสุดครับ สรุปความหมายและวิธีสวดพระคาถาหลวงพ่อกวย หนึ่ง บทบูชาครู ตะมัดถัง กุญแจเปิดพระเวท ความหมายเป็นการอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ ให้มาประสิทธิ์ประสาทวิชา เพื่อให้พระคาถาที่เราจะสวดต่อไปนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง วิธีสวด สวดสามจบ หลังจากตั้งนะโมสามจบก่อนจะเริ่มสวดบทอื่นๆ ทุกครั้ง เปรียบเหมือนการเปิดเครื่อง หรือขออนุญาตเจ้าของวิชาก่อนใช้งานครับ สอง บทบูชาหลวงพ่อกวย สุปฏิปันโน เชื่อมต่อบารมี ความหมายเป็นการสรรเสริญพระคุณของหลวงพ่อกวยว่า ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สุปฏิปันโน และขอพึ่งบารมีของท่าน รวมถึงมีหัวใจพระศิวลี ณชาลีติด้วย เพื่อโชคลาภด้วยครับ วิธีสวดใช้สวดเป็นประจำทุกวัน เช้าหรือก่อนนอน เพื่อระลึกถึงท่านจะช่วยให้ชีวิตราบรื่น และได้รับการคุ้มครองจากท่านโดยตรงครับ สาม พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เกราะเพชรคุ้มภัย ความหมายเป็นการนำคุณลักษณะเด่นของพระพุทธเจ้า มาล้อมรอบตัวเราไว้เหมือนมงกุฎเพื่อป้องกันอันตรายจากทั่วทุกทิศครับ วิธีสวด เพื่อคุ้มครอง สวดเก้าจบก่อนออกจากบ้าน เพื่อเสริมดวง สวดขณะทำสมาธิ จะช่วยให้จิตใจสงบและหนุนดวงชะตาที่ตกต่ำให้ดีขึ้นครับ สี่ พระคาถานโมตาบอด กำบังภัย แคล้วคลาด ความหมายไม่ได้หมายความว่ามองไม่เห็นนะครับ แต่หมายถึงการทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรา หรือแคล้วคลาดจากภยันตรายและสิ่งชั่วร้ายที่กำลังจะเข้ามาถึงตัว วิธีสวด สวดเมื่อต้องไปในที่ที่รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรู หรืออันตราย ให้สวดในใจภาวนาไปเรื่อยๆ จะช่วยให้รอดพ้นภัยมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ห้า พระคาถาจินดามณี มนต์เรียกเนื้อเรียกปลา หรือเรียกโชคลาภครับ ความหมายรวมคือการทำให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เกิดความรัก ความเมตตา และอยากมาช่วยเหลือสนับสนุนเราครับ วิธีสวด ค้าขาย สวดใส่น้ำแล้วนำไปประพรมสินค้า หรือสวดก่อนเปิดร้าน เข้าหาผู้ใหญ่ สวดก่อนไปพบปะพูดคุยเพื่อให้เกิดความเอ็นดูครับ เคล็ดลับ ขณะสวดให้ทำใจให้เบิกบาน นึกถึงภาพโชคลาภไหลมาเทมาจะยิ่งเห็นผลดีครับ ข้อควรระวังและเคล็ดลับสำคัญ หลวงพ่อกวยเน้นย้ำเรื่องความกตัญญูและการถือศีล โดยเฉพาะศีลข้อ สอง และ ห้า หากคุณสวดคาถาควบคู่ไปกับการเป็นคนดี ไม่คดโกง และไม่ดื่มสุราจนขาดสติ พลังของพระคาถาจะส่งผลไวและแรงขึ้นหลายเท่าครับ การสวดตามลำดับที่ถูกต้องจะช่วยให้อานุภาพของพระคาถาต่อเนื่องและเป็นระเบียบตามหลักการบูชาครูของหลวงพ่อกวยครับ ผมสรุปบทสวดประจำวันหลวงพ่อกวยมาให้ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตั้งนะโม ไหว้พระรัตนตรัย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ ขั้นตอนที่สอง บทบูชาครูเพื่อขออนุญาตใช้คาถา สวดสามจบ สำคัญมาก เป็นการเปิดเครื่อง ตะมะถังปะกาเสนโต สัทธาอาหะ อิมะอะวิตะอุอะมิ มะสะนะโม ขั้นตอนที่ สาม บทบูชาหลวงพ่อกวย เพื่อเชื่อมบารมี สวดหนึ่งหรือสามจบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ อิติสุระหัง สุขโตชุตินทโร หลวงพ่อกวยนามเต อาจาริเยเม นะโมพุทธายะ นะชาลีตินสิวังพรหมามะอะอุ ขั้นตอนที่ สี่ บทคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า คุ้มครองหรือหนุนดวง สวดเก้าจบ ยอดนิยม อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ขั้นตอนที่ ห้า บทคาถาจินดามณี เรียกทรัพย์หรือเมตตา สวดหนึ่งจบ จินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานัง มนุสสะเทวานัง อมนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อาคัจเฉหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ มณีจินดาปัญจทานัง ทาสาโกมัง ทาสีโกมัง ปิสันตสะนมามิหัง สัพเพชนาพหุชนา มหาจินดา เอหิพุทธังปิยินทริยัง เทวมานุสานังปิยินทริยัง นามามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทถีสเนหา ขั้นตอนที่ หก บทคาถานโมตาบอด แคล้วคลาด และกำบัง สวดภาวนาสามจบก่อนออกจากบ้าน นะตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน คำอธิษฐานปิดท้าย ด้วยอำนาจบุญบารมีของพระรัตนตรัย และบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโร ขอให้ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล จงมีความสุข ปราศจากภัยอันตราย มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา หยิบจับสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จด้วยเทอญ เคล็ดลับเพิ่มเติม เวลาที่ควรสวด แนะนำให้สวดตอนเช้าก่อนเริ่มงาน เพื่อเสริมสิริมงคลตลอดวัน หรือก่อนนอนเพื่อความคุ้มครองครับ สมาธิ หลวงพ่อท่านมักสอนว่า อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง ขณะสวดให้มีจิตแน่วแน่ถึงหลวงพ่อจะได้ผลดีที่สุดครับ ขอให้บารมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองคุณนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ